สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน Hello everyone กลับมาพบกับรายวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองกันอีกครั้งค่ะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ ได้อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันบ้างไหมคะ ทำการบ้านกันเสร็จหรือยังคะเด็กๆ เนื้อหาในวันนี้นะคะจะเป็นเนื้อหาที่ครูมาให้นักเรียนได้เรียนเพิ่มเติมกันนะคะ เกี่ยวกับ School Objects School Objects อุปกรณ์ที่นักเรียนสามารถเห็นได้ในขณะที่นักเรียนอยู่ในโรงเรียนนะคะหรือบางครั้งเราก็เห็นได้ในขณะที่เราไปข้างนอกกันนะคะเด็กๆ เนื้อหาก็ยังเกี่ยวข้องกับ unit ที่หนึ่งนะคะหรือว่าหน่วยที่หนึ่งค่ะ ชื่อของหน่วยที่หนึ่งก็คือ back to school back to school แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนั้นนะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์จากคลิปที่เราเคยเรียนกันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวนักเรียนอ่านคำศัพท์ตามในคลิปด้วยนะ เนื้อหาจะอยู่ในหนังสือเรียนนะคะ เด็กๆ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนควบคู่กันไปด้วยนะคะ เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าที่สี่ค่ะ หน้าที่สี่ใน exercise ที่สองนะคะ เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้นักเรียนฟัง นักเรียนอ่านตามคลิปนะ
Students' Book, Unit one, Lesson one. Exercise two. Listen, point, and say.
Eraser, cupboard, pencil case, crayon, scissors, school bag.
นักเรียนได้อ่านคำศัพท์ตามในคลิปไหมคะ คำศัพท์ในคลิปนี้เราเคยเรียนกันไปแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมหมั่นทบทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เราเรียนไปแล้วนะ เพราะว่าคำศัพท์เหล่านี้เราจะได้ใช้ในบทเรียนต่อๆไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะครูมีคำศัพท์ใหม่ๆเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่เราสามารถเห็นได้ หรือว่าใช้ในขณะที่นักเรียนอยู่ในโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนอ่านประโยคนะคะ อ่านประโยคตามครูนะคะเด็กๆ วันนี้เราจะไม่มาเป็นคำศัพท์กันนะคะ เราจะมาเป็นประโยคกันนะคะ เรามาฝึกพูดกันค่ะ แล้วก็มาเรียนรู้กันค่ะ คำศัพท์ใหม่ๆนะ พร้อมกันหรือยังคะ อ่านตามครูนะคะ This is a Japanese abacus. This is a Japanese abacus. นี่คือลูกคิดญี่ปุ่นนะคะ นี่คือลูกคิดญี่ปุ่นค่ะ This is แปลว่านี่คือนะคะ A Japanese Japanese abacus ก็คือลูกคิดญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ อ่านตามครูอีกครั้งค่ะ This is a Japanese abacus.
ต่อไปค่ะ นี่คือโต๊ะนะคะ นี่คือโต๊ะในภาษาอังกฤษเราอ่านได้ว่า This is a desk. This is a desk. ต่อไปค่ะ นี่คือปฏิทินนะคะ ในภาษาอังกฤษคือ This is a calendar. This is a calendar. ต่อไปค่ะ นี่คือกระดานไวท์บอร์ดนะคะ อ่านตามครูเลยค่ะ This is a whiteboard. This is a whiteboard. ต่อไปค่ะ นี่คือกบเหลาดินสอนะคะ ในภาษาอังกฤษเราอ่านได้ว่า This is a pencil sharpener. This is a pencil sharpener. หลังจากที่นักเรียนได้อ่านคำศัพท์ตามครูแล้วนะคะ อ่านประโยคตามครูกันไปแล้วทั้งห้าประโยค เรารู้ความหมายนะคะว่าแต่ละประโยคเนี่ยหมายความว่าอย่างไรนะคะ เป็นการพูดแบบเป็นประโยคนะคะ ไม่ได้เป็นคำศัพท์นะ ทีนี้ครูจะให้นักเรียนเขียนประโยคทั้งห้าประโยคที่นักเรียนอ่านตามครูไปเมื่อตะกี้ลงในสมุดนะคะ ครูมีวันที่มาให้นักเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ มีโจทย์มาให้นักเรียนแล้วด้วย นักเรียนเขียนตามครูเลยนะ หลังจากนั้นนักเรียนก็เขียนประโยคทั้งห้าประโยคนี้ลงในสมุดได้เลยค่ะ นักเรียนสามารถวาดรูปประกอบลงไปได้ด้วยนะคะ ว่าในแต่ละข้อพูดถึงอะไรค่ะ ระบายสีให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ถ้านักเรียนวาดรูปลงไป หลังจากนั้นนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ส่งการบ้านในไลน์ส่วนตัวของครูปุ๊นะคะ และหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับวิชาภาษาอังกฤษชั้นป สอง นักเรียนสอบถามครูปุ๊มาได้เลยค่ะในไลน์ส่วนตัวนะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้คำศัพท์และก็ประโยคใหม่ๆกันไปแล้วนะคะครูปุ๊หวังว่านักเรียนจะหมั่นทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย